สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ตอนนี้นักเรียนนะครับอยู่กับคุณครูธเนศ ดิ้นสกุลนะครับกับรายวิชาทัศนศิลป์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครับ พวกเราอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับในเรื่องของสนุกกับงานปั้นนั่นเองครับ ในหน่วยการเรียนนี้นะครับมีมาตรฐานการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องนั่นก็คือ มาตรฐานการเรียนรู้ที่2 1.1 ครับและมีตัวชี้วัดที่สำคัญทั้งหมด 2 ตัวชี้วัดนะครับ ตัวที่1นะครับก็คือมีทักษะพื้นฐานในการใช้วัสดุอุปกรณ์สร้างสรรค์งานปั้น และตัวที่2นะครับนั่นก็คือระบุสิ่งที่ชื่นชม และสิ่งที่ควรปรับปรุงในงานทัศนศิลป์ของตนเองครับ ก่อนการเรียนนะครับมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับ มีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่1นะครับบอกสิ่งที่ควรชื่นชม และสิ่งที่ควรปรับปรุงในงานปั้นของตนเองข้อที่2นะครับปรับปรุงวิธีการปั้นของตนเอง และข้อสุดท้ายข้อที่3นะครับจะต้องชื่นชมผลงานการปั้นของตนเอง และผู้อื่นนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูผังสาระการเรียนรู้นะครับในเรื่องของสนุกกับงานปั้น วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของ สิ่งที่ชื่นชม และสิ่งที่ควรปรับปรุงในงานปั้นของตนเองครับ พร้อมหรือยังเอ่ยที่จะเข้าสู่บทเรียนถ้าพร้อมแล้วยกมือสูงๆให้ดูหน่อยสิครับ โอ้โห พร้อมเพรียงกันแบบนี้งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คุณครูนะครับขอถามคำถามแรกเลยนะครับ ถ้านักเรียนสร้างสรรค์งานปั้น นักเรียนจะปั้นรูปแบบใดเอ่ย มีคำตอบมาหลากหลายทีเดียวนะครับ ส่วนใหญ่จะตอบว่าสร้างสรรค์งานปั้นลอยตัวแบบไม่มีโครงใช่ไหมครับ เพราะว่าสร้างสรรค์ได้ไม่ยุ่งยากแล้วก็สามารถทำได้ง่ายด้วยนั่นเองครับ นักเรียนครับอยากถามต่อไปอีกครับว่า นักเรียนจะสร้างสรรค์ผลงานลักษณะใดครับ โอ้โห ตอบมาอย่างพร้อมเพรียงทีเดียว นั่นก็คือสร้างสรรค์ผลงานตามจินตนาการนะครับ เพื่อให้เกิดความแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครดีมากเลยครับ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำผลงานของเราให้แปลกใหม่และก็น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ นักเรียนครับอยากถามต่อไปอีกนะครับว่าเมื่อนักเรียนได้สร้างสรรค์ผลงานปั้น นักเรียนจะรู้สึกอย่างไรเอ่ย ใช่ไหมเลยครับนั่นก็คือสนุกสนานเพลิดเพลิน เพราะหลายคนชอบงานปั้นเนาะดูแล้วสนุกนะครับต่อไปขอถามนักเรียนว่าเมื่อนักเรียนสร้างสรรค์ผลงานเสร็จจะรู้สึกอย่างไรเอ่ย เยี่ยมมากเลยครับต้องรู้สึกภูมิใจในผลงานของตนเองใช่ไหมครับสร้างสรรค์ผลงานเป็น3มิติออกมาจากการปั้นแสดงว่ามีทักษะเพราะฉะนั้นภูมิใจกับตนเองได้เลยครับนักเรียนครับเมื่อนักเรียนสามารถสร้างสรรค์ผลงานปั้นได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนักเรียนสามารถนำผลงานปั้นไปทำอะไรได้บ้างใครพอที่จะตอบครูได้บ้างยกมือตอบได้เลยครับ มีคำตอบหลากหลายทีเดียวนะครับนั่นก็คือสามารถนำไปประดับตกแต่งบ้านได้นะครับแล้วก็ทำอะไรได้อีกเอ่ยถูกต้องครับมอบให้คนที่รักนะครับได้แก่คุณพ่อคุณแม่หรือแม้กระทั่งมอบให้เป็นของขวัญของเพื่อนๆก็ได้และยังสามารถนะครับดูเป็นตัวอย่างเพื่อปรับปรุงผลงานให้ชิ้นต่อไปให้ดียิ่งขึ้นได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นประโยชน์ของงานปั้นมีเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มลงลึกในเรื่องของงานปั้นกันต่อดีกว่านะครับอยากให้เรียนสังเกตภาพนี้น่ารักไหมเอ่ยน่ารักมากเลยเนาะภาพนี้มีลักษณะอย่างไรครับใครตอบได้บ้าง โอเคยอดเยี่ยมมากนะครับภาพนี้มีสีสันสวยงามนั่นเองนักเรียนครับแล้วถ้านักเรียนเป็นผู้ปั้นผลงานที่น่ารักสวยงามแบบนี้จะรู้สึกอย่างไรเอ่ย ใช่ไหมล่ะครับต้องรู้สึกภูมิใจนั่นเองที่สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็น่าสนใจทีเดียวเราไปต่อกันอีกนะครับคุณครูมีผลงานที่น่าสนใจไม่สังเกตและตอบคำถามกันต่อนะครับจากผลงานปั้นชิ้นนี้นะครับเป็นผลงานที่มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างครับ โอ้โหใช่เลยนั่นก็คือสวยงามแล้วก็ประณีตมากสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ออกมาสมบูรณ์สวยงามทีเดียวนะครับแล้วถามต่อครับนักเรียนครับว่าถ้านักเรียนสามารถปั้นได้สวยงามแบบนี้นักเรียนจะทำอย่างไรกับตนเองครับ ใช่แล้วครับเราจะต้องชื่นชมตนเองนะครับที่สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ยอดเยี่ยมแบบนี้ครับ นักเรียนครับสิ่งที่ชื่นชมในงานปั้นของเรานะครับเมื่อเราสร้างสรรค์ผลงานปั้นในแต่ละชิ้นนั้นนะครับย่อมมีสิ่งที่เจ้าของผลงานชื่นชมอยู่ในใจยกตัวอย่างเช่นเป็นผลงานที่ถ่ายทอดสิ่งที่มองเห็นได้ตรงกับความต้องการที่เราอยากจะปั้นได้อย่างสวยงามสมบูรณ์หรือผลงานมีความสร้างสรรค์ได้แปลกใหม่น่าสนใจสิ่งเหล่านี้นะครับย่อมทำให้เจ้าของหรือผู้สร้างสรรค์เกิดความสุขความภาคภูมิใจแล้วก็สนุกสนานไปกับการสร้างสรรค์ผลงานปั้นนั่นเองครับนักเรียนครับครูยังมีตัวอย่างงานที่น่าสนใจมาให้พวกเราได้ชื่นชมและสังเกตรวมทั้งตอบคำถามกันนะครับโดยอยากให้สังเกตภาพนี้นะครับดูซิว่าในภาพนี้เนี่ยลักษณะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ใช่ไหมเลยครับภาพนี้นะครับยังดูไม่สมบูรณ์เลยนักเรียนครับถามต่อนะครับว่าถ้านักเรียนเป็นผู้ปั้นผลงานนี้จะรู้สึกอย่างไรเอ่ย ถูกต้องครับนั่นก็คือต้องปรับปรุงผลงานให้ดูสมบูรณ์มากกว่านี้ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้นั่นเองถามต่อถามต่อถ้านักเรียนจะปรับปรุงผลงานชิ้นเนี้ยจะปรับปรุงผลงานอย่างไรใครตอบได้บ้างเอ่ย ถูกต้องครับต้องหาสาเหตุแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเพราะฉะนั้นลองสังเกตให้ดีว่าผลงานควรจะปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมต่อแล้วก็แก้ไขให้ตรงจุดตรงประเด็นครับแล้วเมื่อนักเรียนปรับปรุงผลงานแล้วนักเรียนจะรู้สึกอย่างไรครับ ใช่แล้วครับนักเรียนจะต้องมีความภาคภูมิใจในการปั้นผลงานเพราะเมื่อแก้ไขผลงานเสร็จผลงานของเราก็จะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับอยากให้สังเกตผลงานต่อไปนี้ครับลองสังเกตผลงานที่เป็นมังคุด2ผลนี้นะครับอยากถามนักเรียนว่านักเรียนคิดว่าผลงานชิ้นนี้ควรปรับปรุงอย่างไรหรือควรปรับปรุงหรือไม่ครับ ใช่แล้วครับผลงานที่นักเรียนเห็นอยู่ควรปรับปรุงให้สวยงามมากยิ่งขึ้นถ้าเราต้องการสร้างสรรค์ผลงานให้เหมือนกับมังคุดเหมือนกันทั้งสองผลนะครับควรจะปรับปรุงอย่างไร มีคำตอบมาแล้วนะครับเลือกใช้สีดินน้ำมันสีเดียวกันถึงจะเหมือนกันนั่นเองมันจะทำให้ผลงานนั้นไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องเลือกสีดินน้ำมันให้สอดคล้องกันนะครับนักเรียนครับดูที่ภาพต่อไปครับจากภาพนี้อยากถามนักเรียนว่านักเรียนคิดว่าผลงานชิ้นนี้ควรปรับปรุงอย่างไรควรปรับปรุงหรือไม่ครับ สามารถปรับปรุงได้ใช่ไหมครับให้ดีหรือสมบูรณ์และน่าสนใจยิ่งขึ้นแล้วจะปรับปรุงอย่างไรล่ะ ถูกต้องครับยังสามารถเพิ่มลวดลายของงูด้วยดินน้ำมันสีอื่นๆจะทำให้งูของเราเนี่ยนะครับมีสีสันสดใสน่าสนใจดูแล้วสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนั่นเองครับนักเรียนครับจากที่พวกเรานะครับสังเกตภาพและตอบคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่ควรปรับปรุงในงานปั้นของตนเองนะครับเราจะพบว่าเมื่อนักเรียนได้ทำงานปั้นและชื่นชมผลงานปั้นของตนเองอย่างมีความสุขแล้วนะครับนักเรียนคิดว่าผลงานของนักเรียนเนี่ยนะครับยังสามารถปรับปรุงส่วนอื่นๆได้อีกหรือไม่บางครั้งนะครับนักเรียนเราอาจจะมองเห็นว่ามีบางส่วนในผลงานที่สามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นหรือสวยงามกว่าเดิมได้ยกตัวอย่างเช่นผลงานปั้นดินเหนียวนั้นนะครับบางครั้งอาจจะมีเศษกรวดเศษหินนี่ฮะที่เราไม่ต้องการปนอยู่ในเนื้อดินเพราะฉะนั้นในบางครั้งผลงานอาจจะแห้งแตกหรือเป็นร่องเล็กๆแสดงว่าในการปั้นครั้งต่อไปจะต้องนวดดินเอาเศษหินออกนะครับแล้วก็จะต้องคลุมดินให้ดีเพื่อไม่แห้งแตกนั่นเองนี่แหละครับคือสิ่งที่ควรปรับปรุงในงานปั้นสังเกตให้ดีส่วนไหนคือข้อควรปรับปรุงแก้ไขให้ตรงจุดผลงานสร้างสรรค์ในผลงานปั้นของนักเรียนก็จะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ใครพอที่จะเข้าใจในเรื่องของสิ่งที่ควรปรับปรุงในงานปั้นแล้วบ้างเอ่ย ยกมือสูงๆให้คุณครูดูหน่อยสิครับ โอ้โห หลายคนเข้าใจแล้วยกมืออย่างพร้อมเพรียงแบบนี้ งั้นพวกเรามาร่วมกันคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องนี้กันเลยดีกว่านะครับ ในวันนี้นะครับคุณครูจะให้นักเรียนนะครับร่วมกันวิเคราะห์นะครับว่าการชื่นชมและการปรับปรุงงานปั้นของตนเองมีผลดีอย่างไร โดยเราจะทำเป็นแผนภาพความคิดดังต่อไปนี้ครับ หลายคนเห็นแผนภาพความคิดแล้วใช่ไหมเอ่ย พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มลงมือปฏิบัติได้เลยครับ หมดเวลาครับ หลายคนบอกว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบกันดีกว่า ว่าที่ทำมานี้ถูกต้องหรือไม่นะครับ แนวคำตอบนะครับ ผลดีของการชื่นชม และปรับปรุงงานปั้นของตนเองข้อที่1นะครับ จะทำให้ได้ผลงานที่สวยงามมากยิ่งขึ้น ข้อที่2ทำให้พัฒนาตนเองอยู่เสมอ ข้อที่3นะครับทำให้เกิดความเข้าใจในขั้นตอนการสร้างสรรค์งานมากขึ้น และข้อสุดท้ายข้อที่4ครับทำให้เกิดความภาคภูมิใจ ทั้ง4ข้อนี้ครับคือผลดีของการชื่นชมและการปรับปรุงงานปั้นของตนเองนั่นเองครับ ผลงานของพวกเราก็จะดูสมบูรณ์สวยงามและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ต่อจากนี้นะครับถึงช่วงของภาระงานและชิ้นงานแล้วนะครับ วันนี้คุณครูมีภาระงานและชิ้นงานที่น่าสนใจไหมพวกเราร่วมกันปฏิบัติไปพร้อมกันนะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามีภาระงานอะไร มาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ภาระงานในวันนี้นะครับ คุณครูจะให้นักเรียนนะครับ เตรียมอุปกรณ์ในการปั้นให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นสร้างสรรค์ผลงานปั้นตามจินตนาการของพวกเรานะครับ พร้อมทั้งบอกสิ่งที่ควรชื่นชม และสิ่งที่ควรปรับปรุงในงานของตนเองนะครับ เมื่อปั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ติดนะครับ ลงบนที่เอาไว้สำหรับติดภาพตามตัวอย่างที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ หลังจากนั้นนะครับตั้งชื่อภาพนะครับให้ดีเลยนะครับว่าภาพอะไรนะครับ ตั้งชื่อให้สอดคล้อง และต่อมาครับ ระบุสิ่งที่ชื่นชมในผลงานของตนเองมีอะไรบ้าง ต่อจากนั้นนะครับลองหาสิ่งที่ควรปรับปรุงซิว่างานของเราเนี่ยควรปรับปรุงอะไรถึงจะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และ มีแนวทางแก้ไขอย่างไร เพื่อจะให้งานของเรานั้นสามารถพัฒนาได้ไปต่อครับนักเรียนครับก่อนสร้างสรรค์นะครับ คุณครูนะครับมีรายการประเมินในเรื่องของปั้นตามจินตนาการ ก่อนที่เราจะบอกสิ่งที่ควรปั้นควรชื่นชมควรปรับปรุงเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง โดยที่มีระดับทั้งหมด 4 ระดับคุณภาพด้วยกัน ซึ่งเชื่อมั่นว่าทุกคนนะครับสร้างสรรค์ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจต้องอยู่ในระดับคุณภาพที่ 4 อย่างแน่นอนครับ พร้อมหรือยังเอ่ยที่จะลงมือปฏิบัติชิ้นงาน ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มลงมือปฏิบัติชิ้นงานได้เลยครับ หมดเวลาของการปฏิบัติชิ้นงานครับหลายคนสร้างสรรค์ผลงานได้ออกมาดั่งดีเยี่ยมทีเดียวนะครับต้องบอกว่าชื่นชมเลยนะครับผลงานมีความแปลกใหม่จินตนาการล้ำเลิศทีเดียวครับนักเรียนครับจากการสร้างสรรค์ผลงานนักเรียนสามารถสรุปหลักการอะไรได้บ้างเอ่ย มีคำตอบมาเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาร่วมกันสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันดีกว่านะครับจากการปฏิบัติกิจกรรมวันนี้นะฮะเราจะพบว่าการปั้นนั้นนะครับมีลักษณะผลงานเป็น3มิติสามารถมองเห็นได้รอบด้านเลยนะครับโดยสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ตามจินตนาการของนักเรียนนะครับหลายคนสร้างสรรค์ออกมาได้อย่างน่าสนใจทีเดียวโดยจะต้องใช้วัสดุอุปกรณ์ในการปั้นที่เหมาะสมถึงจะทำให้ผลงานออกมาได้อย่างสมบูรณ์นะครับและเมื่อเสร็จแล้วครับเราควรจะชื่นชมผลงานของตนเองรวมทั้งหาจุดบกพร่องเพื่อที่จะปรับปรุงผลงานให้ดียิ่งขึ้นและเมื่อเห็นงานเพื่อนๆก็สามารถชื่นชมเพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนได้อีกด้วยนะครับในวันนี้นะครับพวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่ชื่นชมและสิ่งที่ควรปรับปรุงในงานปั้นของตนเองไปแล้วแล้วก็ได้สร้างสรรค์ผลงานปั้นตามจินตนาการของพวกเราไปแล้วนะครับครูจะให้นักเรียนนะครับออกมานำเสนอผลงานที่น่าสนใจของตนเองเนี่ยนะครับผ่านช่องทางออนไลน์โดยที่เพื่อนๆและครูนะครับจะร่วมกันให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเพื่อให้นักเรียนนะครับมีแนวทางในการพัฒนาผลงานของตนเองให้ดียิ่งขึ้นครับถ้าพร้อมที่จะนำเสนอผลงานแล้วยกมือขึ้นให้ดูหน่อยสิครับ โอ้โหพร้อมเพียงแบบนี้แสดงว่าพร้อมที่จะนำเสนอผลงานแล้วเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มนำเสนอผลงานกันได้เลยครับ หมดเวลาของการนำเสนอครับต้องบอกว่ายอดเยี่ยมทีเดียวครับสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างแปลกใหม่น่าสนใจตามจินตนาการและนำเสนอผลงานได้อย่างดีเยี่ยมเห็นถึงข้อบกพร่องและข้อควรปรับปรุงรวมทั้งแนวทางการแก้ไขถ้านักเรียนฝึกฝนพัฒนาต้องเก่งทางด้านการปั้นแน่นอนทีเดียวครับนักเรียนครับนอกจากนี้นะครับคุณครูจะมีผลงานตัวอย่างของเพื่อนนักเรียนที่น่าสนใจมาให้พวกเราร่วมชื่นชมไปพร้อมกันเลยนะครับ ผลงานชิ้นนี้เป็นตัวอย่างผลงานนักเรียนที่ชื่อว่ามังกรสีชมพูสิ่งที่ชื่นชมในผลงานของตนเองชิ้นนี้คือสัดส่วนร่างกายของตัวมังกรมีความเหมาะสมทีเดียวไม่ว่าจะเป็นหัวตัวปีกหางสามารถยืนตั้งได้ด้วยนะครับแต่สิ่งที่ควรปรับปรุงในงานชิ้นนี้ก็คือพื้นผิวของตัวมังกรยังไม่เรียบเนียนเลยควรปรับปรุงให้เรียบเนียนมากกว่านี้นะครับจะได้ดูสมบูรณ์สิ่งที่แก้ไขนะครับหรือแนวทางการแก้ไขที่ควรนั่นก็คือต้องใช้เครื่องมือปั้นตกแต่งพื้นผิวของตัวมังกรให้เรียบเนียนก่อนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดที่จะทำให้ผลงานของเรา สวยงามมากยิ่งขึ้นถ้านักเรียนนะครับสามารถสร้างสรรค์ผลงานและระบุสิ่งที่ควรปรับปรุงแนวทางการแก้ไขรวมทั้งชื่นชมผลงานได้อย่างนี้คุณครูไม่ห่วงเลยที่นักเรียนจะสร้างสรรค์ผลงานชิ้นต่อต่อไปเพราะเชื่อมั่นว่าผลงานต้องดีเยี่ยมแน่นอนครับ นักเรียนครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดีกว่าว่าที่นักเรียนตอบคำถามสังเกตภาพและสร้างสรรค์ผลงานเนี่ยเข้าใจมากน้อยเพียงไรโดยคุณครูจะมีกิจกรรมสนุกๆนั่นก็คือการตอบคำถาม3วินาทีมาให้พวกเราโดยให้นักเรียนใช้เวลาคิดและตอบคำถามภายใน3วินาทีเท่านั้นใครตอบได้ก่อนรู้ก่อนยกมือตอบได้เลยนะครับพร้อมหรือยังกับการตอบคำถามในกิจกรรมตอบคำถาม3วินาทีถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันได้เลยครับ คำถามข้อที่1ถามว่าข้อใดเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะ ข้อก พื้นผิวของงานปั้นดูน่าสนใจข้อขอ ปั้นงานนูนสูงได้เหมือนนูนต่ำข้อคอผลงานที่ปั้นแห้งและแตกเป็นร่องและข้องอมีเศษกรวดที่ไม่ต้องการปนอยู่ในผลงานข้อไหนคือข้อที่แสดงถึงความน่าชื่นชมเอ่ย มีคนยกมือตอบได้อย่างรวดเร็วทีเดียวนะครับยอดเยี่ยมมากเฉลยก็คือข้อกอนั่นเองพื้นผิวของงานปั้นดูน่าสนใจนะครับเราสามารถสร้างสรรค์พื้นผิวของงานปั้นได้อย่างหลากหลายทีเดียวครับนี่ก็คือสิ่งที่ควรจะชื่นชมแตกต่างจากข้ออื่นนั่นเองครับไปต่อในข้อที่2กันเลยข้อที่2นั้นถามว่าข้อใดเป็นสิ่งที่ควรปรับปรุงเอ่ยข้อกอผลงานปั้นดูประณีตสวยงามข้อขอผลงานปั้นแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครข้อคอผลงานปั้นทำให้รู้สึกเบิกบานใจและข้องอผลงานปั้นมีกรวดหินที่ไม่ต้องการข้อไหนคือข้อที่เราจะต้องปรับปรุงเอ่ย ยอดเยี่ยมทีเดียวครับคำตอบก็คือข้องอนั่นเองเป็นผลงานที่มีกรวดหินปะปนอยู่เรารู้ถึงจุดนี้แล้วต้องเอากรวดหินออกเพื่อให้การปั้นของเราเกิดความสมบูรณ์และสวยงามทีเดียวครับ นักเรียนครับ เรายังมีคำถามอีกหนึ่งข้อนะครับถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามข้อที่3กันเลยครับ คำถามข้อที่3ข้อนี้ถามว่าข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ที่ได้รับจากการปั้น ข้อไหนนะ มาดูทีละข้อกันเลยดีกว่านะครับข้อกอความประทับใจข้อขอความสำเร็จข้อคอความกังวลและข้องอความสุขข้อใดไม่ใช่ประโยชน์นะ มีคนตอบมาแล้วนะครับยอดเยี่ยมถูกต้องทีเดียวคำตอบก็คือข้อคอครับเกิดความกังวลนะครับไม่ใช่ประโยชน์เนาะประโยชน์ของการปั้นมีหลากหลายมากเลยได้ความประทับใจได้ความสำเร็จแล้วก็ได้ความสุขด้วยนะครับนักเรียนครับจากการตอบคำถามในวันนี้ใครตอบถูกทุกข้อบ้างเอ่ย ยกมือพร้อมเพรียงแบบนี้แสดงว่าเข้าใจแล้วนะครับในเรื่องของสิ่งที่ชื่นชมและสิ่งที่ควรปรับปรุงในงานปั้นของตนเองครูหวังว่าจะนำความรู้ในวันนี้นะครับไปประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานปั้นของตนเองรวมทั้งชื่นชมผลงานของเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆในการสร้างสรรค์ผลงานนักเรียนครับเมื่อสร้างสรรค์ผลงานแล้วอย่าเก็บไว้ชื่นชมคนเดียวนะครับนักเรียนสามารถเผยแพร่ผลงานให้ผู้อื่นได้ชื่นชมแบ่งปันผลงานสวยๆให้คนอื่นได้เห็นกันด้วยนะครับโดยผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือ Twitter นั่นเองครับครูเชื่อมั่นว่าลูกศิษย์ของครูสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้หลากหลายทีเดียวครับสำหรับวันนี้การเรียนกับครูธเนศ ดิ้นสกุลนะครับก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ